แหนบอลเต็งมาแล้วครับ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ แน่นอนว่าค่ำคืนนี้จะมีดาร์บี้แมตช์แคว้นคาตาลุญญาครับ เอสปันยอนกับบาร์เซโลนาก็ดูซิว่าบาร์ซ่าจะคว้าแชมป์ได้ไหมในคืนนี้เลยนะครับสำหรับอีก 7 คู่ที่เหลือก็เตรียมมาให้แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันได้ เมื่อคืนนี้ผลงานในแอดมีครับโหนยกแนเชียร์กาลาเจอกับแท็บซอนครับแล้วก็เป็นกาลาทำได้ครับอ่ะจุดพลุกับกาลาตาสรายครับเป็นแชมป์ในส่วนของบอลถ้วยไปแล้ว ส่วนตัวเย็นครับแนเชียร์อุนซานก็มาตามนั้นจุดพลุให้ด้วยนะครับ และสำหรับผลงานหน้าช่องของน้าแอดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พากันบวกตามนี้เลยนะครับอ้าวชมกันได้ นี่คือผลงานของน้าแอดแน่นอน ผลงานแบบนี้ติดตาม @ad3 3ตัวแส่นำหน้ามาแล้วเจอกันก่อน2ทุ่มเดี๋ยวน้าแอดจัดโหนยกเบิ้ลๆไปให้2ตัว2จังหวะ แล้วก็ VIP 1 ตรง 1 ตุงครับ โอกาสเข้าทำ3ตัว 3 จังหวะ 3 ชุดก็มีให้กันที่ @ad3 3ตัวแสนนำหน้ามา แล้วเจอกับน้าแอดได้เลยนะครับคู่แรกหน้าช่องวันนี้ครับเม้นถ่ายผลใต้คลิปนี้ครับเอสปันยอนบาซ่าใครทายถูกก็ส่งที่ @ad3 3ตัวเหมือนเช่นเคยในทุกวัน ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับน้าแอดนะครับจะได้มาเจอกันทุกวันนั่นเอง เอาละวันนี้ทางด้านของเอสปันยอนบาร์เซโลนามารอนะครับแล้วก็อีก 7 คู่ที่เหลือด้วยก็ไปกันเลยครับ คู่แรกครับลาลิก้าดาร์บี้แมตช์แคว้นคาตาลันนะครับเอสปันยอนบาซ่าครับเวลา 2:30 ที่ RCDE มาโนโลกอนซาเลสรับมือฮันซี่ฟลิกสำหรับเจ้าบ้านตอนนี้อยู่สูงกว่าโซนตกชั้น 5 แต้มครับในขณะที่ยังเหลืออีก 3 เกมก็ถือว่ามีโอกาสทั้งอยู่และรอดครับแต่โอกาสที่จะอยู่รอดในลาลิก้าต่อไปก็มีสูงทีเดียว 35 เกม 39 แต้ม 17 เกมในบ้านมีแพ้ 4 เกมได้ 27 แต้มแล้วก็ 18 เกมนอกบ้านแพ้ถึง 12 เกมครับได้แต้มติดมือ 6 เกมได้ 12 แต้ม 6 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิง 7 เสีย 7 แล้วก็ได้ 7 แต้มครับสำหรับบาร์เซโลนาเข้าใกล้แชมป์ไปทุกทีแล้วครับตอนนี้ 35 เกมเนี่ยเก็บได้ 82 แต้มแล้วก็ 18 เกมในบ้านมีแพ้ 3 เกมครับได้ 43 แต้มส่วน 17 เกมนอกบ้านชนะ 12 เสมอ 3 และแพ้ 2 เก็บได้ 39 แต้ม 6 เกมล่าสุดชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครยิง 13 เสีย 8 แล้วก็ได้ 16 แต้มครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านของเอสปันยอนเนี่ยถ้าเป็นลาลิก้านะอย่างอื่นผมไม่นับนะก็เป็นทางด้านของเอสปันยอนที่แพ้บาร์เซโลนาได้ 2-4 ครับกำแพง 1 ลูกครับต้านไม่อยู่และมาสูง ส่วนฤดูกาลนี้ครับพวกเขาไปเยือนบาร์ซ่าเนี่ยไปแพ้ 3-1 ในเดือนพฤศจิกายนกำแพงวันนั้นเนี่ย 2.2.5 ของบาร์ซ่าครับเอสปันยอนเลยทำได้นี่ถ้าโดนอีกลูกทำไม่ได้นะครับแล้วก็มาต่ำ10 เกมล่าสุดครับพวกเขาทำได้ทั้งหมดในการเจอบาร์ซ่าทำได้เยอะนะครับเอสปันยอนเนี่ยถ้ารวมเกมในเดือนมีนาคมที่มีบอลในแคว้นคาตาโลเนียเนี่ยก็เป็นบอลถ้วยนะครับกำแพง 0.5 นั้นก็ทำได้ด้วยนะเพราะนั้นทำได้ 7 จาก 10 เกมในการเจอกับบาร์ซ่าบาร์ซ่าทำได้ 2 เกมครับในช่วงตั้งแต่ปี 2018 จนถึงตอนนี้เนี่ยมีในปี 2018 1 เกมที่บาร์ซ่าทำได้แล้วก็ล่าสุดครับในปี 2023 เดือนพฤษภาคมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่5เกมครับสำหรับเอสปันยอนพวกเขาเพิ่งจะออกไปแพ้เลกาเนส3-2 ครับกำแพง 0.25 โดนแล้วก็มาสูงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทำได้ติดต่อกันเนี่ยถึง7เกมเลยนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่5เกมเจ้าบุญทุ่มเพิ่งจะเอาชนะเรอัลมาดริดในเอลกลาซิโก้ได้4-3 ที่หลุยส์คอมปานีครับ 0.75 ทำได้มาสูงนั่นคือ1ในบรรดา2เกมที่บาร์เซโลนาทำตามแพงได้ครับ นี่ผลงานของจ่าฝูงและว่าที่แชมป์ลาลิก้าฤดูกาลนี้เลยครับก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าทำได้แค่2เกมเท่านั้นจาก10เกมตามกำแพงและแตะสูงทั้งหมด7เกมครับบาร์ซ่าคือทั้งยิงประตูได้เยอะแล้วก็เสียประตูเยอะด้วยนะตัวผู้เล่นในวันนี้ครับสำหรับทางด้านของเอสปันยอนนะครับยอนกาเซียจะเป็นผู้รักษาประตูครับแล้วก็ในแนวรับก็จะมีทางด้านของ มาลัชคุมบุลล่านะครับแล้วก็เรนโดกาเบราตรงกลางอูโกกอนซาเลสครับอูโดเอ็กโพซิโตส่วนกองหน้าครับก็จะมีโรเบโตอันโตนิโอโรกาฮาวิปูเอโดนะครับบาซ่าวอเซเชสนี่เฝ้าเสาครับต้องเช็คเปาคูบาซี่รวมถึงทางด้านของอันเดสคริสเตียนเซนน่าจะได้โอกาสลงสนามนะครับเบรดี้แฟรงกี้เดยองราฟินยาดานิโอโมลามินยามาแล้วก็ฟารันตอเรสครับนี่คือชุดที่น่าจะลงสนามสำหรับคู่นี้ครับกำแพงบาซ่า 1.5 ได้ 0.87 1.75 ได้เต็มครับสูง 3.5 ได้เต็มและต่ำได้ 0.78 มาตรฐานต่างกันเยอะครับและเชื่อว่าเกมนี้บาซ่าด้วยตัวผู้เล่นทุกอย่างลงตัวการไปเยือนเอสปันยอนไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรเพราะนั้นเกมนี้เดินหน้าอยู่บาซ่าครับผลต่าง2ประตูผมว่าน่าจะทำได้อย่างน้อยครับ0-3ครับเดินหน้าอยู่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและคว้าแชมป์ไปเลยครับ คู่ที่2ครับทางด้านของโอซาซูน่าจะพบกับแอตเลติโกมาดริดครับแต่ว่าคู่นี้จะเตะเที่ยงคืนที่เอลซาดาครับวิเซนเต้โมเรโนรับมือเดียโกซิเมโอเน่ครับสำหรับทางด้านของโอซาซูน่าตอนนี้อยู่กลางตารางครับอันดับ11ของพวกเขาเนี่ย35เกมมีอยู่ทั้งหมด45แต้มนะครับ45แต้มของโอซาตอนนี้ถ้าจะลุ้นก็ลุ้นพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ได้เพียงเท่านั้นแหละครับนั่นคือเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับในอีก3เกมที่เหลือพวกเขายังมีโอกาสครับตามหลังมาโยก้า2แต้มแล้วก็ตามหลังราโยบาเยกาโน่2แต้มสำหรับโอซาครับ17เกมในบ้านได้30แต้มมีแพ้3เกมชนะ8เสมอ6ส่วน18เกมนอกบ้านแพ้ถึง7เกมแต่ว่ามีแต้มติดมือ11เกมได้15แต้มนะครับเหมือนจะเยอะนะแต่ว่าหนักเสมอถึง9เกมนอกบ้าน6เกมล่าสุดชนะ3เสมอ2แพ้1ยิง10เสีย9ได้มา11แต้มตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับตอนนี้พวกเขามีอยู่70แต้มจากทั้งหมด35เกมเหลืออีก3เกมโอกาสที่จะได้รองแชมป์ก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับตามหลังเรอัลมาดริด5แต้ม18เกมในบ้านได้43แต้มมีแพ้เกมเดียวครับที่ ซิวิตาเมโทรโปลิตาโนส่วน 17 เกมเยือนครับชนะ 7 เสมอ 6 และแพ้ 4 ได้ 27 แต้ม 6 เกมล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 13 เสีย 4 ได้มา 13 แต้มนะครับ สำหรับการเจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านโอซาโอซาเจ้าบ้านก็โดนไป 0-2 กันยายนปี 2023 0.25 โดนและมาต่ำนะครับ 10 เกมล่าสุดครับทางด้านของโอซาทำได้อยู่ 4 เกมตามแพงซึ่งเกมล่าสุดพวกเขาไปเยือนตราหมีในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแพ้ 1-0 แต่ว่ากำแพงตราหมีวันนั้น 1.25 ก็เลยทำได้และมาต่ำนะครับส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด 6 จาก 10 เกมหลังสุด สำหรับโอซาซูน่าเพิ่งจะเสมอกับเบติสที่วิลล่ามารินมา1-1ครับ 0.75 ของเบติสโอซาทำได้มาต่ำโอซาทำได้ตามแพง 5 จาก 10 เกมนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ 5 เกมด้วย แอตเลติโกมาดริดครับตราหมีเปิดบ้านถล่มโซเซดัดขาดลอยกระจุยครับ 4-0 นะจำได้ว่าแนะนำตราหมีไปด้วยนะวันนั้นแล้วก็กำแพง 1 ลูกทำได้มา0ครับ10 เกมล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดทำได้อยู่ 4 เกมและแตะสูง 5 เกมสำหรับตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับแอตเลติโกมาดริด ตราหมีเนี่ยก็น่าจะมีเจ็บรายเดียวครับก็จะเป็นทางด้านของโรดิโกริเกลเม่เท่ากับเจ้าบ้านครับก็จะมียอนมอนคาโยล่ารายหนึ่งที่เจ็บสำหรับโอซาซูน่าครับ11 ตัวแรกฝากความหวังกับอันเต้บูนิเมียนะครับรวมถึงรูเบนกาเซียแล้วก็ไอมาโอรอสไบอันซาราโกซาปาโบอิมานเยสนะครับแล้วก็ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับยานโอบลักยังคงเฝ้าเสาในแนวรับก็จะมีโจเซ่มาเรียคิมิเนสครับเลบินโลน็อกมองในแนวรุกครับก็จะมีโรดริโกเดปอรวมถึงจูเนโนซิเมโอเน่นะครับจูเนนอัลบาเลสแล้วก็อเล็กซานเดอร์โซรอสยังคงมีสเมลลีโน่ด้วยนะครับคู่นี้กำแพงตราหมีครับ 0.5 ได้เต็ม 0.25 ได้ 0.82 นะครับสูง 2.2.5 ได้ 0.89 และต่ำได้เต็มมองว่าตราหมีในเกมนี้ครับในการบุกจัดการโอซาซูน่าเนี่ยพวกเขาน่าจะทำได้นะครับแต่ว่าตามสถิติแล้วก็มองว่าเกมนี้คงไม่ง่ายสำหรับตราหมีครับการออกไปเยือนโอซาไม่ได้มีความกดดันอะไรอยู่แล้วครับโอกาสรอดตกชั้นก็มีพวกเขาต้องการแต้มชัวร์ๆอย่างน้อยสัก1แต้มสำหรับแอตเลติโกมาดริดครับไม่ได้ต้องการแต้มเดียวครับ3แต้มเท่านั้นที่ต้องการเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าทั้งคู่มีเป้าหมายนะครับอีกทั้งสถิติบ่งบอกครับว่าโอซาไม่กลัวหมีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ขอกัดฟันอยู่โอซาซูน่าครับมองว่าเกมนี้น่าจะแชร์แต้มได้อย่างน้อยที่1-1ครับหมีดุก็จริงครับแต่นี่บ้านโอซาครับ คู่ที่3ครับจะเป็นทางด้านของราโยบาเยกาโนกับเรอัลเบติสนะครับคู่นี้จะเตะกันเที่ยงคืนเหมือนกันครับที่สนามคัมโปเดอฟุตบอลเดอบาเลสกานะครับอินิโกเปเรสรับมือมานูเอลเปรียกินี่ครับราโยตอนนี้อันดับ8ครับและอันดับ8ของพวกเขาในตอนนี้ในทางทฤษฎีครับพวกเขายังมีลุ้นนะครับในส่วนของพื้นที่คอนเฟอเรนซ์นั่นคือน่าจะเต็มที่และดีที่สุดแล้วครับพวกเขาตามหลังเซลตาบิโกซึ่ง เซลตาบิโก้แข่งไปแล้ว36เกมเนี่ยมีอยู่52แต้มดังนั้นตอนนี้พวกเขาตามหลัง5แต้มนะครับและแข่งน้อยกว่า1เกมครับเกิดเกมนี้ถ้าราโยชนะเบติสแล้วก็จะห่างทางด้านของเซลตาบิโก้แค่2แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มีความหมายสำหรับราโยครับ35เกม47แต้ม17เกมในบ้านชนะ6เสมอ6และแพ้5เก็บได้24แต้มนอกบ้าน23แต้มมีแพ้7เกมและ6เกมล่าสุดชนะ2เสมอ1แพ้3ยิง4เสีย11และได้7แต้มปัญหาคือตรงนี้แหละครับแพ้เยอะและเสียประตูเยอะในช่วง6เกมที่ผ่านมาสำหรับเบติสครับเบติสตอนนี้ก็อันดับ6นะครับแน่นอนว่าพวกเขาอยู่ในพื้นที่ยูโรปาลีกและลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ครับเพราะว่าตามหลังเบียริลอยู่เพียงแค่3แต้มเท่านั้นและแข่งเท่ากันที่35เกมซึ่งเบียริลอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเบติสตอนนี้35เกม58แต้มและอยู่อันดับ68เกมในบ้านมีแพ้3เกมได้33แต้ม17เกมนอกบ้านชนะ7เสมอ4แพ้6ได้25แต้มครับส่วน6เกมล่าสุดชนะ3เสมอ2แพ้1ยิง13เสีย7และได้11แต้มระวังอันโตนี่ด้วยนะ <laughs> สำหรับคู่นี้ครับในการเจอกันล่าสุดแล้วก็ถ้าเล่นกันที่บ้านราโยชนะ 2-0 ครับเดือนมีนาคมปีที่แล้ว 0.25 ทำได้และมาต่ำและล่าสุดในการเยือนเบติสธันวาคมที่ผ่านมาก็เสมอมา1-1ครับ 0.5 เบติสราโยทำได้และมาต่ำ10เกมล่าสุดครับราโยทำได้อยู่4เกมเบติสทำได้5เกมเจ้าตาแพงเกมหนึ่งในปี 2022 และแตะสูง4เกมไอ้3เกมหลังสุดที่เจอกันต่ำทั้ง3เกมนะครับ ราโยบาเยกาโน่ครับล่าสุดพวกเขาไปเยือนลาสพามาสไปชนะมาได้0-1ได้3แต้มสำคัญแล้วก็กำแพงเสมอทำได้มาต่ำ10เกมล่าสุดทำได้อยู่4เกมนะครับและแตะสูงทั้งหมด4เกมส่วนเรอัลเบติสครับล่าสุดพวกเขาเสมอในบ้านตัวเองกับโอซาซูน่าเนี่ย1-1 0.75 ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนะครับ10เกมล่าสุดทำได้อยู่6เกมครับและแตะสูงครับทั้งหมด6เกมเช่นกันนะครับ ตัวผู้เล่นในเกมนี้สำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโนในแนวรุกครับก็จะใช้บริการแอเดียนแอมเบรบานะครับแล้วก็มีจอเกียเดอะฟูตอสเปโดดิอาร์ตครับอีกคนนึงก็จะเป็นอัลบาโรกาเซียส่วนเบติสครับแอเดียนเฝ้าเสาครับมาร์คบราธานาธานยืนเซนเตอร์นะครับแล้วก็มีปาโบฟอร์นาวจอห์นนี่คาโดโซจอห์นนี่โลเซลโซครับอิสโกอันโตนีแล้วก็กองหน้าครับก็จะเป็นเซริกบากัมบูคู่นี้กำแพงครับเบติส 0.25 ได้เต็มเสมอเจ้าบ้านได้เต็มสูง 2.5 ได้เต็มและต่ำได้ 0.83 ผมว่าราโยไม่ยอมเบติสง่ายๆครับมองว่าเผลอๆเกมนี้เบติสจะมาโดนนอกบ้านนะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับทุกกำแพงของเบติสลุ้นราโยให้หมดครับผมให้เกมนี้ราโยอย่างน้อยไม่แพ้และผมเชื่อลึกๆว่าเผลอๆเกมนี้ราโยชนะด้วยครับอย่างน้อยครับ1-1ครับถ้าเชียร์นะเชียร์ราโยครับ คู่ที่ 4 ครับเกตาเฟ่จะพบกับแอตเลติกบิลบาคู่นี้เตะกันตี 2นะครับก็จะเล่นกันที่โคลอสเซียมอัลฟองโซเปเรสครับโจเซ่บาโดรัสรับมือเออร์เนสโตบาเบเด ทางด้านของเกตาเฟ่ตอนนี้อันดับ 15 อยู่สูงกว่าโซนตกชั้น 5 แต้มนะครับก็ยังประมาทไม่ได้แต่ว่าก็ถือว่าโอกาสที่จะอยู่รอดก็มีสูงทีเดียวครับ17 เกมในบ้านได้ 19 แต้มนะครับมีแพ้ 6 เกมชนะ 4 และเสมอ 7 ส่วน 18 เกมนอกบ้านได้ 20 แต้มครับมีแพ้ 10 เกมได้แต้มติดมือ 8 เกม 6 เกมหลังสุดแพ้ซะ 5 ครับชนะได้ 1 เกมนะครับยิง 5 เสีย 9 ได้ 3 แต้มสำหรับฟอร์มล่าสุดของเกตาเฟ่ก็โดยรวมถือว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละครับได้แค่ 3 แต้มแหมแพ้ถึง 5 เนี่ยจะเอาภาพรวมอะไรกันมากมายเนาะสำหรับบิลเบาครับอันดับ 4 เต็มที่ถ้าลุ้นได้จริงๆครับโอกาสลุ้นเนี่ยก็อันดับที่ 3 ครับจะไปลุ้นถึงรองแชมป์เนี่ยก็น่าจะยากครับพวกเขาตามหลังทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอยู่ 6 แต้มนะครับถ้าลุ้นให้ตราหมีพลาดและพวกเขาชนะในช่วง 2-3 เกมที่เหลือก็โอกาสได้อันดับ 3 ก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ครองพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับบิลเบา35 เกม 64 แต้ม 18 เกมในบ้านที่ซานมาเมสแพ้แค่เกมเดียวนะครับได้ 39 แต้ม 17 เกมนอกบ้านชนะ 6 เสมอ 7 และแพ้ 4 ได้ 25 แต้มครับ 6 เกมล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 5 เสีย 2 และได้ 11 แต้มก็อกหักแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดนะทางด้านของบิลเบาก็ไม่ได้เข้าชิงยูโรปาลีกนะครับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดและเล่นกันที่บ้านเกตาเฟ่พฤษภาคมปีที่แล้วก็คือปลายฤดูกาลก่อนนู้นนะครับก็พวกเขาแพ้คาบ้านไป 0-2 0.25 โดนและมาต่ำและล่าสุดไปเยือนซานมาเมสได้มาแต้มหนึ่งนะครับเดือนสิงหาคมนั่นคือต้นฤดูกาลเลยเสมอ1-1ครับกำแพง1ลูกของบิลเบาเกตาเฟ่ทำได้และมาต่ำเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับเกตาเฟ่เจอกับบิลเบาในช่วง10เกมหลังสุดทำได้ถึง7เกมครับและที่น่าแปลกใจคือบิลเบาทำได้แค่3เกมเท่านั้นแตะสูงก็3เกมด้วยนะครับเกตาเฟ่ครับล่าสุดไปเยือนบาเลนเซียโดนมา3ดอกครับเจอครั้งข่าวจัดให้นะครับ 0.5 โดนแล้วก็มาสูง10เกมล่าสุดทำได้อยู่3เกม5เกมหลังสุดโดนทั้ง5เกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่6เกมครับสำหรับบิลเบาครับล่าสุดก็เอาชนะอาราเบสได้1-0ครับ 0.75 มาครึ่งหนึ่งแล้วก็มาต่ำก่อนหน้านั้นคือแพ้แมนยูไนเต็ดถึง4-1ครับกลับมาเล่นในบ้านเลยเน้นหน่อยครับก็เลยชนะ 1-0 สำหรับทางด้านของบิลเบาเก็บ3แต้มเหนืออาราเบสได้นั่นคือ1ในบรรดา3จาก10เกมหลังสุดที่ทำให้ตามแพ้แล้วก็แตะสูง3เกมตัวผู้เล่นในเกมนี้สำหรับเกตาเฟ่ครับเกตาเฟ่เรื่องของผู้รักษาประตูเนี่ยเดวิดโซเรียนะครับส่วนแนวรับก็จะมีโอมาอาเดรัตเต้แล้วก็จะมีโดมิงกอสดูอาร์ตครับตรงกลางมีมาโรอารัมบารีนะครับรวมถึงคริสเตนตัสอูเช่มีมิดฟิลด์ริมเส้นขวารามอนเทรสครับแล้วก็ มีฮวนเบนาร์ดส่วนกองหน้าก็จะเป็นบอคามาโยราวบิลเบาอูไนซิมอนแล้วก็ทางด้านของดานิวิเวียนครับยืนกับไอตอปาเรเดสตรงกลางครับมีรุยเดอร์กเรต้านะครับแล้วก็มิเกลเจไกซ่าอูไนโกเมสโอฮันซานเซตอเล็กซ์เบรนกูเอครับแล้วก็กองหน้ากอกากูรุเซตาสำหรับคู่นี้ครับกำแพงบิลเบา 0.25 ได้เต็มครับเสมอเจ้าบ้านเกตาเฟ่ก็ได้เต็มสูง 1.75 ได้ 0.83 และต่ำได้เต็มผมมองว่าคู่นี้เขามาน้อยแปลกๆนะครับสำหรับทางด้านของ สูงเนี่ยผมมองว่าได้น้อยมากอะแล้วก็มาน้อยด้วยเอาเป็นว่าเกมนี้ครับถ้าตามสถิติแล้วเกตาเฟ่ค่อนข้างดูดีครับในการเจอกับบิลเบาบิลเบาเพิ่งจะกลับมาชนะหลังจากที่แพ้แมนยูมาเนี่ยมาชนะในเกมล่าสุด 1-0 แถมเล่นในบ้านแต่เกมนี้ผมมองว่าเกตาเฟ่เล่นในบ้านครับไม่ได้มีความกดดันอะไรมากมายครับอย่างน้อยหวังสัก1แต้มในการเจอกับบิลเบาซึ่งพวกเขาก็น่าจะทำได้ครับในขณะที่บิลเบาพวกเขาต้องการ3แต้มก็จริงแต่ด้วยสภาพ 2-3 เกมหลังเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอาจจะฝืนหน่อยครับผมขออยู่เกตาเฟ่และให้เสมอกับบิลเบา 2-2 ครับเกมนี้ขอลุ้นเจ้าบ้านเอามันครับ คู่ที่ 5 ครับพาเมลัสกับขับโบลิวาครับเวลาตี 5โคปาริบาตอเรสครับเล่นกันที่อาริอันสปาเก้ครับอาเบเฟร่ารับมือฟราบิโอโรบัตโตครับสำหรับพาเมลัสถ้าในกลุ่มนี้กลุ่ม G เนี่ยพวกเขาเป็นจ่าฝูงครับ4เกมชนะรวดได้12แต้มเต็มยิง9เสีย4ส่วนทางด้านของขับโบลิวาเนี่ยอยู่บ๊วยครับ4เกมแพ้ซะ3ชนะได้เกมหนึ่งยิง8เสีย9ยิงประตูได้เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าเสียถึง9ประตูด้วยอีก2ทีมเป็นเซโรโปเตโนอยู่อันดับ2มี7แต้มแล้วก็สปอร์ติ้งคริสตัลมีอยู่4แต้มพาเมลัสถ้าผลงานในบราซิลซีเรียเอก็ตามฟอร์มนะครับเป็นจ่าฝูงครับ8เกมชนะ6เสมอ1แพ้1ยิง9เสีย3ได้19แต้ม4เกมในบ้านชนะ2เสมอ1แพ้1ได้7แต้มยิง3เสีย1ครับส่วน4เกมนอกบ้านเก่งนอกบ้านครับชนะรวดเลยยิง6เสีย2ได้12แต้มครับถ้า6เกมหลังสุดชนะ5แพ้1ยิง7เสีย2ได้15แต้มครับครับโบลิวาครับในส่วนของลีกโบลิเวียเนี่ยพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะ7เกมชนะ6แพ้1ครับยิง23เสีย7และได้18แต้มคือเก่งในลีกตัวเองแหละแล้วก็6เกมล่าสุดเนี่ยชนะ5แพ้1ครับเหมือนกันเลยยิง20เสีย6ได้15แต้มเกมในและนอกบ้านได้อย่างละ9แต้มนะครับนอกบ้านมีแพ้เกม1จาก4เกม สำหรับการเจอกันของคู่นี้เมื่อวันที่25เมษายนครับพาเมลัสบุกไปเชือดโบลิวาเบาๆ2-3 0.5 ทำได้มาสูงคือเจอกันในช่วงปี 2020 จนถึงตอนนี้เนี่ย5เกมครับทางด้านพาเมลัสทำได้4เกมและสูงทุกเกมครับเรียกว่าเจอกันทีไรก็ถล่มประตูกันเยอะเลยนะครับพาเมลัสเอาชนะซาปาโลได้ 1-0 ครับล่าสุดวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา 0.5 ทำได้มาต่ำถ้า10เกมหลังสุดทำได้ถึง8เกมและแตะสูง2เกมครับ ดูจะแปลกๆเหมือนกันนะแล้วก็5เกมหลังสุดมีแต่ต่ำครับ ครับโบลิว่าครับล่าสุดไปเยือนออโรราครับชนะมาได้0-2ครับ 0.25 ทำได้และมาต่ำ10เกมหลังสุดทำได้ทั้งหมด6เกมแตะสูง7เกมครับคู่นี้ครับมองว่าพาเมลัสเนี่ยกำแพง 1.75 ไม่น่าจะมีปัญหาครับกำแพง2ลูกก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับสูง 3.3.5 ได้ 0.99 และต่ำได้ 0.86 ยิ่งมาสูงแบบนี้ครับผมมองว่าพาเมลัสมีโอกาสยำได้ในบ้านโอกาสจะหมุนเวียนตัวผู้เล่นก็เชื่อว่ามีเหมือนกันแต่ยังเหนือกว่ามากครับให้เกมนี้พาเมลัสเปิดบ้านและยำโบลิว่าที่4-1ครับเดินหน้าอยู่เจ้าบ้านพาเมลัสครับ คู่ที่6ครับทางด้านของฟลาเมงโกกับควิโต้ครับกลุ่ม C โคปาลิเบอร์ตาโดเรสที่สนามมาราคาน่านะครับฟิลิเป้ลุยครับรับมือปาโบอันเดสซานเชสสำหรับฟลาเมงโกในกลุ่มนี้ครับพวกเขาอยู่อันดับ3ครับชนะ1เสมอ2แพ้1มีอยู่5แต้มเท่านั้นส่วนทางด้านของทีมเยือนควิโต้เนี่ยควิโต้ตอนนี้อยู่อันดับ2ครับมีอยู่8แต้มชนะ2เสมอ2จาก4เกมนะครับก็สำหรับจ่าฝูงก็จะเป็นเซนทรัลคอร์โดบามีอยู่11แต้มทีมบ๊วยเป็นตาชีรานะครับฟลาเมงโกถ้าในลีกบราซิลครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะบราซิลซีรีเอเนี่ยชนะ5เสมอ2แพ้1ครับเก็บได้17แต้มจาก8เกม4เกมในบ้านชนะ3เสมอ1ยิง12เสียแค่ประตูเดียวในบ้านแล้วก็ได้10แต้มส่วนเกมเยือน4เกมครับได้7แต้มมีแพ้เกมนึงนะครับ6เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1เก็บได้13แต้มและยิง14เสียแค่2ประตูควิโต้ครับในลีกเอกวาดอร์เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับ4นะ11เกมเก็บได้19แต้ม5เกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยครับได้11แต้มส่วน6เกมนอกบ้านชนะ2เสมอ2และแพ้2ยิง5เสีย5และได้8แต้ม6เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1ยิง9เสีย6ได้11แต้มนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดครับเมษายนที่ผ่านมาช่วงท้ายเดือนครับกินกันไม่ลงครับฟลาเมงโก้ไปเยือนเนี่ยเสมอกัน 0-0 เจ้าตามแพงเสมอแล้วก็มาต่ำนะครับ10เกมล่าสุดไม่ใช่5เกมล่าสุดในการเจอกันตั้งแต่ปี 2019 ครับนี่ผมจะไปเบิ้ลให้แล้วทางด้านของฟลาเมงโก้ทำได้แค่2เกมในการเจอกับควิโต้นะครับแล้วก็แตะสูง4จาก5เกมหลังสุดฟลาเมงโก้เอาชนะบาเอียได้ 1-0 ล่าสุดครับ 0.5 ทำได้มาต่ำถ้า10เกมหลังสุดทำได้4เกมและแตะสูง3เกมนะครับส่วนควิโต้ครับบุกชนะมาคาร่าอัมบาโต้ครับ0-1ครับ 0.25 ทำได้และมาต่ำในลีกเอกวาดอร์นะ10เกมล่าสุดทำได้อยู่4เกมแตะสูงก็4เกมครับกำแพงคู่นี้ทางด้านของเจ้าบ้านฟลาเมงโก้เนี่ยโอ้โหมาเยอะเลยครับ2ลูกได้เต็ม 1.75 ได้ 0.75 ครับสูง3ลูกได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ 0.85 ดูจากตามฟอร์มแล้วเนี่ยกำแพงมาเยอะแบบนี้มัน ถือว่าหนักใจทีเดียวครับแต่ฟลาเมงโก้เจอกับทางด้านของควิโต้เนี่ย2เกมล่าสุดก็ไม่ชนะนะถ้าชนะเนี่ยมีเกมเดียวที่ยิงขาดเกิน2ประตูเนี่ยก็คือในปี 2019 ครับหลังจากนั้นมายิงไม่ขาดเลยและกำแพงมา2ลูกและ 1.75 แบบนี้ใครจะกล้าแวะนะครับผมก็มองว่าเกมนี้ถ้าจะลุ้นจริงๆลุ้นควิโต้ดีกว่านะครับฟลาเมงโก้กำแพงมาเยอะมากยิ่งบนอเมริกาใต้แบบนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ห่างกันมากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าทางด้านของฟลาเมงโก้จะชนะก็ให้แค่เฉือนครับอย่างน้อย 3-2 ครับผมมองว่าควีโต้มีดีที่จะสู้ได้เกมนี้ขอเชียร์ควีโต้ดีกว่านะครับ คู่ที่ 7 ครับจะเป็นลิเวอร์เพลทกับอินดิเพนเดนเต้นะครับเวลา 7:30 ในกลุ่ม B ของโคปา ริเบอร์ตาดาเลสเล่นกันที่เอสตาดิโอโมนูเมนทัลนะครับมาเซโลกายาโดรับมือทางด้านของราบานาเฮอร์นันเดสนะครับ ก็ลิเวอร์เพลทครับถ้าตอนนี้ในอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นเนี่ย ลงเล่นไปแล้ว 16 เกมนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของการแบ่งเป็นโซนนะครับมี A กับ B เอาเป็นว่าตอนนี้ผ่าน 16 เกมไปแล้วสำหรับทางด้านของลิเวอร์เพลทเนี่ยพวกเขาไปอยู่ในโซน B นะครับแล้วก็ถ้าในลีกเนี่ยอาร์เจนตินามันมี 30 ทีมเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ลิเวอร์เพลทเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ก็ 31 แต้มจาก 16 เกมเอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันส่วนอินดิเพนเต้ครับในลีกเอกวาดอร์เนี่ย12 เกมเก็บได้ 24 แต้มและเป็นรองจ่าฝูง 6 เกมในบ้านชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับเก็บได้ 9 แต้มนอกบ้าน 6 เกมชนะ 5 แพ้ 1 ได้ 15 แต้มสำหรับคู่นี้ครับถ้าเจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาเสมอกัน2-2 นะครับ 0.25 ของทางด้านอินดิเพนเต้เป็นลิเวอร์เพลททำได้แล้วก็ 0.25 ครับแล้วก็มาสูงด้วยเจอกัน 3 เกมตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาเนี่ยลิเวอร์เพลททำได้เกมเดียวครับแล้วก็ชนะได้เกมหนึ่งด้วยแต่ว่าถ้าตามกำแพงในเกมปี 2016 เนี่ย 1.25 เลยทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนะครับลิเวอร์เพลทเพิ่งจะชนะในส่วนของบารากาเซนทันครับ 3-0 1.5 ทำได้แล้วก็มาสูงนะครับดูจากตรงนี้เนี่ย10 เกมหลังสุดทำได้ถึง 7 เกมแล้วก็แตะสูงอยู่ที่ 6 เกมครับสำหรับลิเวอร์เพลทครับถ้าในเกมล่าสุดจริงๆเนี่ยก็จะมีเกมที่เอาชนะเบเลสซาฟิลได้ 4-1 ด้วยนะครับทางด้านของอินดิเพนเต้ของเอกวาดอร์เนี่ยเพิ่งจะบุกชนะทางด้านของเทคนิโคยูนิเวอร์ซิตาริโอนะครับ1-2 0.25 ทำได้และมาสูงครับ10 เกมล่าสุดก็ทำได้ 5 เกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ 6 เกมนะครับกำแพงลิเวอร์เพลท 1.25 ได้ 0.92 กำแพงเดียวครับและสูง 2.2.5 ได้ 0.84 ต่ำได้เต็ม มองว่าเกมนี้ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับในการเจอกับทางด้านของอินดิเพนเต้ในกลุ่มนี้เนี่ยทางด้านของลิเวอร์เพลทเนี่ยชนะ 2 และเสมอ 2 ครับเป็นจ่าฝูงในกลุ่มนี้นะส่วนอินดิเพนเต้ก็มีอยู่ 5 แต้มครับชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 1 ในกลุ่ม B นะเอาเป็นว่าเกมนี้ผมมองว่าคงไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์เพลทนะครับให้เกมนี้ทั้งคู่เนี่ยจบกันไปแบบเสมอครับ2-2 ครับขอกัดฟันอยู่ทางด้านอินดิเพนเต้ของเอกวาดอร์ดีกว่านะครับอ่ะเกมนี้ลุ้น 1 แต้มนอกบ้านก็ลุ้นทีมเยือนครับ และคู่สุดท้ายครับปิดท้ายกันที่แอตเลติโกมิเนโรกับคาราคาสครับเป็นในส่วนของโคปาซูเดเมริกาน่านะครับคู่นี้ 7:30 เหมือนกันนี่เป็นเกมในกลุ่ม H นะครับเล่นกันที่อารีนา MRV ครับทางด้านของคูก้าครับรับมือเฟอร์นันโดอาลิสเตกิเอตามิเนโรเนี่ยตอนนี้ถ้าในบราซิลซีเรียเอเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับ7นะครับ8เกมชนะ3เสมอ3และแพ้2ยิง10เสีย10และได้12แต้ม4เกมในบ้านชนะ2เสมอ2ครับยิง6เสีย4ได้8แต้มนอกบ้าน4เกมไม่ค่อยดีนักนะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ครับยิง4เสีย6ได้4แต้มส่วน6เกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะ3เสมอ2แพ้1ยิง9เสีย8ได้11แต้ม คาราคาสครับในลีกของเวเนซุเอลาเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับ9เลยนะครับชนะ4เสมอ4และแพ้5จาก13เกมได้16แต้มได้8แต้มทั้งในและนอกบ้านคือในบ้านมีแพ้2เกมครับส่วนนอกบ้าน7เกมเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้ไป3 6เกมหลังฟอร์มไม่ดีครับชนะเกมเดียวเสมอ2แพ้3ยิง7เสีย12ได้แค่5แต้มเท่านั้นคู่นี้เจอกันล่าสุดปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมากินกันไม่ลงครับ1-1ครับมิเนโรไปเยือนเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกำแพง1ลูกทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับพฤษภาคมปี 2024 นะครับแล้วก็เมษายนปี 2024 เนี่ยมิเนโรมีบุกชนะได้1-4 แล้วก็ 4-0 ในบ้านครับทั้ง2กำแพง 2.5 และ 1 ก็ทำได้ทั้ง2เกมและมาสูงด้วยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดในการไปเยือนเนี่ยกลายเป็นสะดุดซะงั้นนะครับ มิเนโรเพิ่งจะเปิดบ้านชนะฟูมิเนเซ่3-2 ในบราซิลซีรีส์เอครับ 0.5 ทำได้และมาสูง10 เกมล่าสุดทำได้อยู่4เกมและแตะสูงทั้งหมด6เกม คาราคาสครับออกไปเยือนเซียนเซียโน่นะครับแพ้มา3-1ครับกำแพง1ลูกโดนแล้วก็มาสูง10 เกมล่าสุดทำได้แค่3เกมนะครับแล้วก็แตะสูงครับอยู่ที่7เกม กำแพงครับ 2.2.5 ของแอดมิเนโร่ครับได้ 0.98 2 ลูกได้ 0.72 สูง 2.2.5 ได้ 0.89 แล้วก็ต่ำได้ที่ 0.96 เกมนี้ขอกัดฟันอยู่แอดมิเนโร่ครับถึงแม้ว่าจะกำแพงเยอะก็ตามครับผมเชียร์ให้ยิงขาดเลยแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้มีสิทธิ์ทำได้ครับดูจาก2เกมในปี 2024 ครับแต่ว่าเกมล่าสุดที่ไปเยือนคาราคาเนี่ยพวกเขาทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเกมนี้โอกาสเล่นในบ้านแล้วให้ชนะอย่างน้อยที่ 3-0 ครับแล้วก็เชื่อว่าคู่นี้เนี่ยทางด้านของ มิเนโร่เนี่ยพวกเขามีอยู่5แต้มจาก4เกมในกลุ่มนี้ถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะแซงซินเซโน่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับให้แอตมิเนโร่ชนะ 3-0 ครับลุ้นเจ้าบ้านเต็มๆไปเลยครับ สรุป 8 คู่ครับเอสปันยอลบาซ่า 1.5 เจ้าบุญทุ่มครับให้บุกชนะ 0-3 คว้าแชมป์ไปเลยนะครับโอซาซูน่ากับแอตเลติโกมาดริดเกมนี้มองว่าโอซาน่าจะแบ่งแต้มได้ให้เสมอ1-1ครับ 0.5 ตราหมีลุ้นโอซาราโยเบติสครับมองว่า 0.25 เบติสไม่ง่ายครับเกมนี้ให้ราโยไม่แพ้ครับเสมอ1-1เผลอๆราโยจะชนะซะด้วยเกตาเฟ่กับบิลเบาครับมองว่าเกมนี้ให้เสมอ 2-2 0.25 บิลเบาผมว่ามันมาน้อยไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ขออยู่เกตาเฟ่แล้วกันครับให้ไม่แพ้ พาเมรัสขับโบลิวาครับให้เจ้าบ้านถล่ม 4-1 ที่ 1.75 แล้วก็ฟาเมงโกกับควิโต้ครับกำแพงมาเยอะนะสำหรับทางด้านของฟาเมงโกลุ้นควิโต้ให้แพ้ไม่ขาดครับ3-2 ก็ทุกกำแพงของฟาเมงโกก็ลุ้นควิโต้นะครับลิเวอร์เพลทกับอินเดเพนเต้ครับมองว่าเกมนี้ 1.25 ลิเวอร์เพลทมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ขอลุ้นทีมเยือนครับให้ไม่แพ้เสมอ 2-2 และแอตเลติโกมิเนโรกับคาราคาสครับให้เจ้าบ้านยำได้ที่ 3-0 ก็กัดฟันหน่อยครับลุ้นที่ 2.2.5 นะครับ8คู่นะแอดวันนี้ครับอย่าลืมครับ @ad 33 ตัวแสบนำหน้ามาแล้วเจอกันก่อน 2 ทุ่มนะครับแน่นอนว่าจะเจอกับโหนยกเบิ้ลๆ2ตัว 2 จังหวะนะครับ VIP 1 ตรง 1 ตุง 1 ตัวแล้วก็โอกาสเข้าทำ3ตัว 3 จังหวะ 3 ชุดมีให้กันทุกวันที่ @ad 33 ตัวแสบนำหน้ามาก่อนแล้วเจอกันนะครับคู่แรกหน้าช่องเอสปันยอนบาซ่าครับดาร์บี้แมตช์แคว้นคาตาลันเม้นทายผลใต้คลิปนี้ถ่ายถูกส่งที่ @ad 33 ตัวฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมครับบอกกันทุกวันใครกดขอบคุณมากนะครับและขอให้สมหวังในค่ำคืนนี้จะได้มาเจอกันทุกวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้าแอดนั่นเองเอาละวันนี้น้าแอดขอตัวไปพักครับถ้าค่ำคืนนี้มองไปครับน้าแอดชอบราโยนะครับแล้วก็ทางด้านของพาวไมรัสด้วยนะรวมถึง แอตเลติโกมิเนโรนะครับพวกนี้เตะกันเช้าหน่อย <laughs> เอาละวันนี้น้าแอดขอตัวไปพักก่อนครับแล้วไงไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีคู่เชลซีแมนยูซะด้วยโอ้โหแต่ว่าก่อนจะเล่นยูโรป้าลีกนี่แมนยูจะจัดตัวยังไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่องวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ